ทีนี้มาดูวิธีการสมัครคนใหม่นะครับ การสมัครคนใหม่นะ ต้องสมัครจาก upline ที่จะเป็นคนแนะนำเท่านั้น สมมติว่าเราต้องการแนะนำคนใหม่นะครับ ให้เรากด 3 ขีด ตรงนี้แล้วก็ไปดูเครือข่ายนะครับ เครือข่ายมันจะบังอยู่นะ ตัวนี้มันจะบังอยู่ตรงคำว่า network นะฮะมันจะบังอยู่ข้างหลังต้องกดให้โดนนะ กดให้โดนตรงนี้นะครับ พอกดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีรูปเครือข่ายขึ้นมานะครับ เครือข่ายขึ้นมา ให้หาดูว่าเราจะวางซ้ายวางขวาแล้วก็ดูช่องว่างตรงนี้นะฮะดูช่องว่าง สมมติเราจะวางตรงนี้เราก็กดบวกนะครับ กดตรงบวก มันก็จะขึ้นมาว่า add account กับ add member ถ้า add account ก็คือแสดงว่าเราซื้อแพ็กเกจเพิ่ม เช่นเรา starter เราจะซื้ออีกแพ็กเกจหนึ่งเราก็กดตรง add account นะครับได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราจะสมัครให้คนใหม่นะครับ ให้เรากดตรง add member ข้างล่าง add member เสร็จเรียบร้อยก็ใส่ชื่อผู้แนะนำนะครับ พิมพ์ชื่อผู้แนะนำไปเลย อะไรก็ได้นะ ชื่อผู้แนะนำสมมติชื่อนี้ P นะครับ ใส่ชื่อผู้แนะนำไปนะทีนี้ username ที่เราสมัครใหม่ให้เราตั้งเองเลยนะครับ จะตั้ง username อะไรก็แล้วแต่นะสมมตินะโอเค สมมติตั้งชื่อนี้เป็น username นะ mobile phone ก็คือใส่ไปเลยครับ บวก66คือประเทศไทย เบอร์โทรอะไรก็ใส่ไปนะครับ ว่าไป Account nickname จะเหมือนข้างบนนะที่เราตั้งนะครับ มันจะล็อกให้เลยนะวันอีก nickname นี้กับชื่อข้างบนตรงกัน อีเมลใส่อีเมลที่สมัครใหม่นะครับ password ตั้งให้ตามเงื่อนไขนะครับ ตามเงื่อนไข ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเลขอักขระพิเศษนะ ใส่ตรงนี้แล้วก็จดไว้นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษ นามสกุลภาษาอังกฤษนะครับ ประเทศก็ไทยแลนด์นะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ลองดูนะครับนะตรงนี้แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนมากผมจะกดหมดเลย แล้วก็ add member ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอน พอเสร็จตรงนี้เราก็กลับไปเช็คครับ กลับไปเช็คว่าในเครือข่ายตรงเนี้ยที่เราทำไว้นะครับ เดี๋ยวนะมันซ่อนอยู่ กดยากนิดนึงตรงนี้ มันซ่อนอยู่คำว่าล็อกกี้อยู่ มันจะกดโดนไอ้แพ็กเกจเดี๋ยวนะแป๊บนึง นะไม่ไปเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ ก็คือกลับไปเช็คตรงนี้ถ้าเกิดว่าจะให้มันดูง่ายๆนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือกด 3 จุดข้างบนเนาะแล้วเปลี่ยนเป็น เดสก์ท็อปนะครับ มันจะได้เห็น แบบนี้แต่มันจะตัวเล็กนิดนึงนะครับ แต่ตัวบังมันจะหายไปก็กด My Network My Network แล้วเราไปดูว่าที่เราบวกไปตะกี้มันกลายเป็นชื่อแบบนี้หรือยัง มันกลายเป็นชื่อหรือยัง นะครับ ถ้ามันกลายเป็นชื่อเป็นอะไรขึ้นแบบนี้แสดงว่าเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็จะขึ้นคำว่า Lucky เพื่อรอที่เราจะเอา gift code ไปใส่ อีกทีหนึ่งนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด ตรงนี้ต้องระวังให้มากเลยก็คือว่า คนหนึ่งคนนะครับ สามารถสมัครได้แค่1โปรไฟล์1ชื่อหรือ1บัตรประชาชนนะสามารถสมัครได้ครั้งเดียวเท่านั้น หรือ1โปรไฟล์หรือ1 KYC เท่านั้น คุณไม่สามารถสมัครเสร็จตรงนี้แล้วไปสมัครเพิ่มอีก ไม่ได้นะครับ การที่คุณจะสมัครเพิ่มได้ มีอย่างเดียวเท่านั้นก็คือเพิ่มพอร์ตเพิ่ม Account ได้ แต่คุณจะสมัครซ้ำในชื่อตัวเองไม่ได้ นะคำว่าสมัครซ้ำสังเกตก็คือ 1 ชื่อนามสกุล นะต้องมีหนึ่งเดียวนะครับ 2 อีเมลต้องไม่ซ้ำกับคนอื่น หรือต้องไม่เอาอีเมลคนอื่นมาสมัคร เช็คให้ดีนะครับว่าอีเมลที่คุณสมัครต้องไม่เคยสมัครมาก่อน คือต้องไม่เคยมีในระบบของ One Life มาก่อน นะ อีกอันหนึ่งก็คือเบอร์โทร เบอร์โทรก็ห้ามซ้ำกับคนอื่นนะครับ สำคัญที่สุดก็คือ1โปรไฟล์1อีเมล1เบอร์โทรเท่านั้นตรงนี้สำคัญมาก นะถ้าเกิดซ้ำเมื่อไหร่นะคุณต้องไปปลดออก แล้วคุณจะเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายในการปลดออกนะไม่ได้ปลดให้ฟรีนะครับ support เขาคิดเงินด้วย วิธี ตรวจเช็คดู gift code นะครับ วิธีเช็ค ให้เรากดตรงอัปเกรด ตรงนี้นะ อัปเกรดตรงนี้นะครับ อัปเกรด เสร็จแล้วนะมันก็จะมีช่องให้เลือกว่าช่องแรกนะคือ buy package คือซื้อ ช่องถัดมาคือ my package my package คือเราซื้อแล้วเนี่ย gift code gift code ที่ซื้อแล้วให้เอามาใส่ตรงช่องนี้ นะครับ ใส่ตรงช่องนี้ แล้วก็กด redeem ถ้ามีแล้วนะ แต่ถ้าเกิด เราจะเช็คว่าเรามี gift code เหลือเท่าไหร่ก็กดช่องนี้ครับ ช่องถัดไปตรงนี้ my gift code กดเลย ถ้าเรามี gift code อยู่มันก็จะโชว์ครับ มันจะโชว์หมดเลยว่าแพ็กเกจอะไร นะฮะ ตรงนี้รายละเอียดหมดเลย gift code อะไรแบบสถานะยังไงจะโชว์ตรงนี้หมดเลยเราก็ตรวจสอบได้ นะครับ ตรงนี้เช็คได้ อันนี้คือไม่มีแพ็กเกจก็เลยเช็คไม่ได้นะครับ แล้วก็รายการสั่งซื้อตรงนี้ order history คือเราเคยสั่งซื้อ gift code อะไรไป มันถ้ามีก็จะโชว์อยู่ตรงนี้เหมือนกัน นี่คือวิธีเช็คนะครับ ง่ายๆเลย หลังจากเราได้ gift code มาแล้วนะครับ ให้กดตรง 3 ขีดซ้ายสุดตรงนี้ แล้วมากดตรงแพ็กเกจที่เรายังไม่ได้ลงนะ อย่างตรงนี้ก็คือจะเป็น Rocky คือยังไม่มีแพ็กเกจนะครับ กดตรง Rocky เลย นะ มันก็จะมี My Package ขึ้นมานะ My Package เราก็ใส่เลข gift code ตรงนี้เลยครับที่เราได้มา เลขอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใส่ไปตามที่ gift code แจ้งมานะใส่ไปเรียบร้อย พอใส่ครบเสร็จก็กดตัวสีแดง Redeem พอกด Redeem เสร็จก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นระบบก็จะให้เราไปกด เขาเรียกว่าอะไรอะวงล้อนะครับ กดวงล้อ กดวงล้อแล้วก็ให้ได้เปอร์เซ็นต์ต่างๆ ตามที่เรากดวงล้อได้ ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเปิดแพ็กเกจ